สนับสนุนโดย เอ เจ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ คิว
ถ้าพูดถึงการทำการเกษตรในยุคปัจจุบันแบบนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าไม่ใช่เรื่องยากแล้วเพราะว่ามีทั้งข้อมูลดีๆเทคนิคดีๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีเกษตรกรตัวอย่างหลายคนเลยที่เขาประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็นำมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆท่านเกิดขึ้นเป็น
ค่ะ อืม
smart farmer บ้างหรือแม้กระทั่งนำไปปรับเปลี่ยนในพื้นที่การเกษตรของตัวเองในช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเรามีทั้งข้อมูลดีๆแล้วก็เทคนิคในการทำการเกษตรให้ประสบความสำเร็จมาฝากติดตามได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวราชบุรีส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่เป็นการดำเนินงานโดยวางระบบการผลิตและการบริหารจัดการในแนวทางเดียวกันช่วยในการลดต้นทุนและเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตซึ่งเน้นการรวมกลุ่มของเกษตรกรรายย่อยในพื้นที่อย่างกลุ่มนาแปลงใหญ่ตำบลไร่มะขามหมู่สี่ตำบลไร่มะขามอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีดำเนินงานตามเป้าหมายมีอำนาจการต่อรองของเกษตรกรตลอดกระบวนการผลิตศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวราชบุรีหน่วยงานภายใต้สังกัดกรมการข้าวกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นอีกหนึ่งศูนย์ที่ทำหน้าที่ในการส่งเสริมเกษตรกรเข้าสู่ระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่เพื่อถ่ายทอดเรื่องของการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อคุณภาพที่ดีให้แก่เกษตรกรในชุมชน
แนวทางในการส่งเสริมในเมล็ดพันธุ์ข้าวอนาคตนะครับ เรามองถึงเรื่องการตลาดเป็นหลักนะฮะคือมีทั้งข้าวแข็งข้าวนุ่ม ข้าวแข็งแล้วก็เน้นเป็นพวกชัยนาทหนึ่งเพราะว่าโรงสีเนี่ยเขาต้องการเมล็ดข้าวเมล็ดพันธุ์เนี่ย ซึ่ง ข้าวแข็งเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาไปทำแป้งซึ่งคุณภาพดีพันธุ์ข้าวชัยนาทหนึ่งนะครับส่วนอีกพันธุ์หนึ่งคือปทุมธานีหนึ่งซึ่ง โรงสีก็มีตลาดรองรับของเขานะครับเขาทำตลาดเกี่ยวกับข้าวปทุมธานีหนึ่งเนี่ย เป็นข้าวนุ่มขั้นตอนแรกเราก็ทำ ให้เขา ทำคู่มือก่อนนะครับบอกวัตถุประสงค์แล้วก็ทำคู่มือว่าเรามีคู่มือนี้เป็นตัวควบคุมของเรานะครับดูว่าเออใครทำอะไรโดยการตั้งคณะกรรมการมาว่า ใครเป็นประธานใครเป็นกรรมการใครเป็นผู้ตรวจแปลงใครเป็นผู้ประสานงานใครเป็นมีหน้าที่ในกลุ่ม มีหน้าที่ร่วมกันพิจารณากันในกลุ่มหมดนะครับ นั้นก็ พอเสร็จปุ๊บพอตั้งเสร็จปุ๊บเราก็มาดูเราก็ให้เขามาจดแบบฟอร์มที่หนึ่งคือ ประเมินความเสี่ยงแปลงไปดูแปลงประเมินความเสี่ยงว่าแปลงแต่ละแปลงเนี่ย เสี่ยงที่จะไม่ผ่านไหมพอดูประเมินแปลงเสร็จปุ๊บก็ให้มาสมัครสมาชิกนะครับใบสมัครก็มีใบสมัครของเกษตรกรแต่ละคนนะครับส่วนใหญ่ก็สมัครกันก็โอเคนะครับทุกคนสมัครเสร็จปุ๊บก็ มาดูมา ดูแผนการผลิตใครผลิตข้าวพันธุ์อะไร นะครับทำพันธุ์เนี่ยนะครับผลิตกี่ไร่กี่ราย แล้วก็มีมาดูการบันทึกในการปฏิบัติงานแบบแบบฟอร์มสี่เนี่ย เราเราจะดูว่าเออ ปลูกพันธุ์อะไรนะครับใส่ปุ๋ยใส่ยา ทุกอย่างมันจดลงมาในนี้หมดเลยนะครับในแบบฟอร์มที่สี่เนี่ย มาดูแบบฟอร์มห้านะครับ แบบฟอร์มห้าก็คือการรายงานการตรวจแปลงว่าแปลงเราเนี่ยกรรมการคณะการตรวจแปลงไปตรวจสามครั้งหรือสามครั้งเนี่ย คุณเก็บพันธุ์ปนกี่ครั้งทำอะไรบ้างนะครับ ตามคำแนะนำเดี๋ยวคุยไหมเช่น แปลงนี้ยังมีพันธุ์ปนอยู่ก็ไปเก็บมาซะให้ดูให้เรียบร้อยงั้นเดี๋ยวจะไม่ผ่านครับแบบฟอร์มมันก็มีทั้งหมดสิบสองแบบฟอร์มนะตรงนี้ครับ
กลุ่มนาแปลงใหญ่ตำบลไร่มะขามอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี ถือเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่เข้าร่วมระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ โดยมีศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวราชบุรีเข้ามาส่งเสริมเพื่อผลักดันกลุ่มเข้าสู่การผลิตเมล็ดพันธุ์ดีมีคุณภาพตามมาตรฐาน จี เอ พี Seed เพื่อเป็นการยกระดับและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้กับเกษตรกรในทุกขั้นตอน
หลังจากเราได้ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลดีเด่นระดับประเทศแล้ว ก็มีการจัดตั้งเป็น หมู่บ้านผลิตเม็ดพันธุ์ ซึ่งตรงนั้นผมก็ได้เป็นประธานนะครับผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวได้ หกร้อยกับสี่ไร่ นะครับ แล้วก็ผ่านมาตรฐานทุกแปลง นะครับ โดยใช้รถปักดำแล้วหลังจากนั้นก็มีการปรับ นะครับปรับเปลี่ยนขึ้นมากลายเป็น ทำเป็นโรงสี นะครับโรงสีข้าวจนกลายเป็นโรงสีข้าวชุมชน แล้วก็กลายเป็นแปลงใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับกลายเป็นแปลงใหญ่คือขับเคลื่อนโดยใช้พื้นที่ ห้า ตำบล ปริมาณพันธุ์ข้าวตรงนี้ถ้าหากว่าพูดเป็นเป็นรายปีมันก็ต้องคูณสองเพราะว่าตรงนี้ ฤดูกาลหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า ร้อยถึงสองร้อย ตันนะครับเพราะฉะนั้นฤดูกาลหนึ่งก็คือนานาปังกับนาปี สองร้อยถึงสามร้อย ตันก็อยู่ประมาณสักหกร้อยอย่างต่ำต่อหนึ่งปีเฉพาะในแปลงใหญ่ของเราก็จะอยู่ประมาณพันไร่ นะครับการควบคุมคุณภาพก็เหมือนลักษณะคือเราต้องเก็บตัวอย่างไว้ทั้งหมดคือหนึ่ง มีการไปดูแปลงก่อนตรวจแปลงตามขั้นตอนของกรมการข้าวคือมีการประเมินก่อนตั้งแต่เริ่มต้นถ้าย้อนกลับไปตรงนี้คือมีการประเมินแปลงก่อนว่าหนึ่งใกล้ถนนไหมมีน้ำที่ดีไหมมีการจัดการที่ดีไหมก็เหมือนลักษณะว่าแล้วก็ต้องเป็น จี เอ พี เพราะว่าต้องขอไป จี เอ พี Seed ขั้นตอนในการปลูกฤดูกาลแรกส่วนมากเราจะให้เขาปักดำนะครับถ้าเขาใส่พันธุ์อื่นก่อนเมื่อผ่านไปสัก สองสาม ฤดูกาลค่อยมาหว่านแล้วก็มีการตรวจพันธุ์ปนเป็นระยะคือระยะข้าวได้ประมาณสัก ยี่สิบ วันก็ดูต้นที่แปลกปลอมแล้วก็มีการตรวจพันธุ์ปนตลอดนะครับแล้วก็มีการตรวจโรคแมลงตลอดซึ่งตรงนี้ร่วมกับอารักขาพืชแล้วก็กรมการข้าว นะเข้าไปดูแลกันเมื่อเกี่ยวเสร็จแล้วก็เก็บตัวอย่างข้าวตอนที่เป็นข้าวสดหนึ่งกิโลนะครับเมื่อมาถึงเครื่องอบ อบเสร็จแล้วเก็บไปอีกหนึ่งกิโลเป็นสองกิโลต่อหนึ่งรายแล้วก็เอามาตรวจวิเคราะห์ที่ห้องตรวจวิเคราะห์เรา แล้วก็ตรวจวิเคราะห์ก่อนก่อนที่ที่จะออกขายทดสอบความงอกเนี่ยคือกระบวนการที่เราทำแล้วก็ตรวจสอบย้อนย้อนกลับได้ว่าถ้าไปมีปัญหาข้าวสมมติว่าข้าวหลอตที่หนึ่ง นะครับปีหกสี่ หกสี่ฤดูกาลหนึ่งหกสี่ ศูนย์หนึ่ง อ่าเป็นข้าวใครมันจะมีรหัสอยู่ ซึ่งมันเป็นความละเอียดอ่อนในการขายเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ทำให้เราอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เราขายให้สมาชิกก่อนนะเพราะว่ามีการวางแผนกันล่วงหน้าตั้งแต่เราประชุมกลุ่มผู้ใช้น้ำ นะครับแล้วก็มีการ เขาเรียกว่าไงนะเหมือนประเมินตลาดอะ ประเมินตลาดว่าฤดูกาลหน้ามันจะเป็นข้าวพันธุ์อะไรข้าวตรงนี้เราจะใช้พาเลทในการรองพื้นนะครับเพื่อให้ลมระบาย นะครับแล้วก็ เราจะตรงนี้จะจะมีวิธีการคือเราจะไม่ทำเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วก็แพ็คถุงเก็บไว้ เราจะเก็บไว้ในลักษณะข้าวเปลือกคือ เขาจะมีส่วนหนึ่งคือความเป็นแกลบหรือข้าวที่ลีบอ่ะไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เขาจะเป็นตัวซับ ตัวซับความชื้นหรือว่าเป็นตัวที่ตัวแทรกของเมล็ดพันธุ์ข้าวแต่ละเม็ด นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเอ่อ เมื่อถึงฤดูกาลเพาะปลูกเนี่ยเราจะทำก่อนประมาณสักหนึ่งเดือน หรือหนึ่งหรือประมาณสี่ห้าวันเพื่ออะไรเพื่อได้ทดสอบความงอกได้ ตัวตรงนี้คือสิ่งที่เราทำแล้วก็ให้อากาศโฟได้ คือสามารถให้ลมพัดได้แล้วเก็บในที่แห้งไม่มีไม่มีห้องเก็บ คือมีโรงเก็บ แล้วก็ปราศจากนกหนู แล้วแมลงมากวน นะครับ
สำหรับหลักการปฏิบัติกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของกลุ่มเกษตรกร หรือกลุ่มนาแปลงใหญ่ตำบลไร่มะขามนั้น จะต้องมีความพิถีพิถันเพื่อยกระดับการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพตามมาตรฐานสากลที่ดีต่อไป
เพราะในยุคนี้เนี่ยการทำการเกษตรเป็นเรื่องง่ายจริงๆนะคะ หลายคนก็เริ่มแบบโอ้มาปลูกพงปลูกผักทานเองหลายคนบอกว่าเนี่ยดูรายการเสร็จก็จะไปรดน้ำต้นไม้แล้ว
อืม ค่ะ
แต่คุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งไปไหนค่ะ เพราะว่าพักสักครู่ ในช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของรายการยังมีเรื่องดีๆมาฝากกันสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ